เวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์แอลกอฮอล์ หลายคนอาจนึกถึงสูตรการกลั่น เครื่องดื่มท้องถิ่น หรือวิวัฒนาการของวัฒนธรรมการดื่มในประเทศต่างๆ แต่จริงๆ แล้วแอลกอฮอล์เคยมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ทางการเมืองและสังคมมากกว่าที่เราคิด บางครั้งมันก็เป็นสินค้าที่สร้างรายได้ บางครั้งก็เป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจ และในบางยุคสมัยมันกลายเป็นชนวนความขัดแย้งระดับชาติ วันนี้ Al Society จะพาไปดูหนึ่งในเหตุการณ์เหล่านั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงบนผืนแผ่นดินอเมริกา ในช่วงเวลาที่ประเทศเพิ่งถือกำเนิดใหม่ๆ ยังเปราะบางและพยายามหาหนทางยืนหยัดท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจมหาศาล แต่กลับมีสิ่งหนึ่งที่จุดประกายความไม่พอใจของผู้คน จนลุกลามกลายเป็นการต่อต้านรัฐบาลกลางครั้งแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐ และสิ่งนั้นก็คือวิสกี้ นี่คือเรื่องราวของ Whiskey Rebellion หรือกบฏวิสกี้ที่เริ่มต้นจากภาษีเพียงฉบับเดียว แต่ลงท้ายด้วยการทดสอบเสถียรภาพของทั้งประเทศ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด เมื่อปลายศตวรรษที่ สิบแปด สหรัฐอเมริกายังเป็นประเทศที่ก่อตั้งขึ้นมามีอายุไม่ถึง สิบ ปีเลยด้วยซ้ำ ช่วงเวลานั้นเศรษฐกิจกำลังอ่อนแอ รัฐบาลกลางแม้จะเพิ่งตั้งขึ้นจากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ยังไม่มีทั้งอำนาจและความน่าเชื่อถือเพียงพอจะควบคุมรัฐต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ หนึ่งในปัญหาที่หนักที่สุดคือหนี้สงครามประกาศอิสรภาพที่ยังค้างอยู่จำนวนมาก และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่จะถูกบันทึกเป็นบททดสอบครั้งแรกของรัฐบาลกลางค่ะ หลังประกาศสงครามอิสรภาพ สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีหนี้สินล้นหลาม รัฐบาลกลางเพิ่งถือกำเนิด และยังไม่มีความสามารถทางการเงินเพียงพอจะบริหารประเทศใหม่ได้อย่างมั่นคง อเล็กซานเดอร์ แฮมิลตัน รัฐมนตรีคลัง จึงมองหาวิธีสร้างรายได้จากสินค้าที่ผลิตกันอย่างแพร่หลาย และถูกควบคุมง่าย พอจะเก็บภาษีได้จริง และในที่สุดเขาก็เลือกสุรากลั่น โดยเฉพาะวิสกี้ค่ะ หลายคนถามว่าทำไมต้องเป็นวิสกี้ คือในยุคนั้นชายแดนฝั่งตะวันตกของเพนซิลเวเนียเต็มไปด้วยชาวไร่ที่ปลูกข้าวไรย์และข้าวโพด แต่การขนส่งธัญพืชสดๆข้ามภูเขาไปขายฝั่งตะวันออกนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ค่ะ ทั้งเปลืองเวลา ค่าใช้จ่ายสูง และเน่าเสียง่าย ทางออกคือกลั่นธัญพืชเหล่านั้นให้เป็นวิสกี้ ทำให้มีมูลค่าสูงขึ้น ขนได้ง่ายขึ้น และขายได้ทุกที่ สำหรับคนชายแดน วิสกี้คือทุกอย่าง เป็นสินค้าที่ขายได้ ใช้เป็นสกุลเงินแทนเงินสด ใช้จ่ายค่าแรง ใช้แลกเปลี่ยนอาหาร เครื่องมือ หรือที่ดิน และเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อรัฐบาลประกาศเก็บภาษีสรรพสามิตสุรากลั่นปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ความรู้สึกของชาวชายแดนจึงไม่ใช่แค่ต้องจ่ายเพิ่ม แต่คือถูกแตะต้องสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นฐานเศรษฐกิจของชีวิต ทำให้พวกเขามองว่ามันไม่ยุติธรรมเลยด้วย อย่างแรกเลยนะคะ คือคนตัวเล็กโดนหนักกว่าผู้ผลิตรายใหญ่ ภาษีถูกคิดแบบที่ทำให้โรงกลั่นขนาดใหญ่ในเมืองจ่ายถูกกว่า เมื่อเทียบกับปริมาณการกลั่น ชาวไร่ที่มีโรงกลั่นเล็กๆ ซึ่งมีรายได้น้อยกว่า กลับต้องแบกรับภาระหนักกว่าอย่างเห็นได้ชัด สอง การเก็บภาษีทำได้ยากในพื้นที่ห่างไกล เจ้าหน้าที่รัฐเดินทางมาถึงลำบาก ทำงานช้า หรือทำไม่ได้ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนเต็มไปด้วยความตึงเครียด สาม เงินสดขาดแคลน คือภาษีเนี่ยต้องจ่ายเป็นเงินสด แต่ในพื้นที่ชายแดนแทบไม่มีเงินตราหมุนเวียน ชาวไร่ใช้วิสกี้แลกของเป็นหลัก ซึ่งหมายความว่าแม้จะมีของมีค่า พวกเขากลับไม่สามารถจ่ายภาษีได้ตามกฎหมาย สี่ ความรู้สึกว่าเมืองหลวงไม่เข้าใจชีวิตคนชายแดน ผู้คนฝั่งตะวันออกเมืองใหญ่ เศรษฐกิจมั่งคั่ง เป็นคนออกกฎหมาย แต่ภาระกลับตกอยู่ชายแดนที่ยากจนกว่า สิ่งนี้สร้างความรู้สึกว่ารัฐบาลกำลังเอาเปรียบคนชายขอบเพื่อแก้ปัญหาที่คนเมืองเป็นผู้ก่อ และสุดท้ายคือแผลเก่าจากยุคอาณานิคม ภาษีจากส่วนกลางทำให้หลายคนหวนนึกถึงยุคที่พวกเขาเพิ่งต่อสู้จนเป็นอิสระ พวกเขาไม่อยากกลับไปอยู่ภายใต้กฎหมายที่ไม่ฟังเสียงประชาชนอีกครั้งค่ะ หยุดก่อนรู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง Al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว Al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด Al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เมื่อภาษีสุรากันเริ่มถูกบังคับใช้ ความไม่พอใจที่สะสมอยู่ตามชุมชนชายแดนเพนซิลเวเนียก็ค่อยๆก่อตัวเป็นพายุเงียบ ผู้คนจำนวนมากรู้สึกว่ารัฐบาลกลางอยู่ไกลเกินเอื้อม ไม่เข้าใจชีวิตของพวกเขา และกำลังบีบให้ชาวไร่เล็กๆต้องรับภาระที่ไม่สมเหตุสมผล การต่อต้านช่วงแรกยังเป็นเพียงการนัดพบ พูดคุยหาวิธีไม่จ่ายภาษี แบบกึ่งลับ กึ่งเปิดเผย แต่บรรยากาศของความคับข้องใจกลับแผ่ซ่านไปทั่วพื้นที่ชนบท การรวมตัวของชาวบ้านในแต่ละเมืองเริ่มมีลักษณะคล้ายสภาท้องถิ่น คนที่ยืนกรานจะไม่ยอมให้รัฐบาลจากฟิลาเดลเฟียหรือวอชิงตันเข้ามาควบคุมพวกเขา เจ้าหน้าที่รัฐถูกส่งมาทำหน้าที่เก็บภาษีกลายเป็นคนที่ไม่มีใครต้อนรับ หลายกรณีพวกเขาถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเมือง ถูกไล่ตะโกนด่าทอ บางคนถูกล้อมและทำร้ายร่างกายแบบไม่ให้ถึงตาย แต่เพียงพอให้จำไว้ว่าอย่ากลับมาอีก เลยกลายเป็นว่าตำแหน่งผู้เก็บเงินภาษีเป็นงานที่ไม่มีใครเต็มใจทำ จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ทุกอย่างก็ปะทะขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อเจ้าหน้าที่เก็บภาษีคนหนึ่งนำหมายศาลไปส่งให้ผู้กลั่นวิสกี้ที่ไม่ยอมจ่ายภาษี เขาถูกชาวบ้านติดอาวุธไล่ตามทำร้ายและเกือบถูกยิง เหตุการณ์ลุกลามอย่างรวดเร็ว กลุ่มชาวบ้านหลายร้อยคนรวมตัวกันไปล้อมบ้านของผู้ตรวจสอบภาษีชื่อจอห์นเนวิล ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลกลาง จอห์นพยายามป้องกันตัว การยิงปะทะเกิดขึ้น มีผู้เสียชีวิต และบ้านของเขาถูกจุดไฟเผาในเวลาต่อมา จากนั้นข่าวการปะทะได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และมีข่าวลือว่าผู้ต่อต้านบางกลุ่ม เตรียมจะเคลื่อนกำลังเข้ายึดเมืองใหญ่ หรือแม้แต่ตั้งรัฐบาลของตนเอง ความวุ่นวายเริ่มขยายวง จนรัฐบาลกลางตระหนักว่า หากปล่อยความรุนแรงลุกลามต่อไป อาจกลายเป็นการแยกดินแดน หรือจลาจลขนาดใหญ่ในช่วงเวลาที่ประเทศยังเปราะบางเกินกว่าจะรับมือเหตุการณ์เช่นนั้นได้ นี่คือจุดที่การต่อต้านภาษีได้กลายเป็นกบฏอย่างสมบูรณ์ และเป็นชนวนสำคัญที่ผลักดันให้ประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันต้องตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมาค่ะ ประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตัน ผู้ที่มักจะเลือกทางสงบเสมอ กลับตัดสินใจออกคำสั่งยกกองกำลังประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นาย ซึ่งถือเป็นกองกำลังรัฐบาลกลางที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศเคยรวบรวมณเวลานั้น นี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ประธานาธิบดีสหรัฐนำกองทัพออกภาคสนามด้วยตนเองขณะดำรงตำแหน่ง จอร์จวอชิงตันไม่ได้ตั้งใจทำสงคราม แต่ต้องการพิสูจน์ว่ารัฐบาลกลางมีอำนาจจริง ไม่ใช่แค่บนกระดาษ และว่ากฎหมายต้องถูกบังคับใช้เท่าเทียมกันทั่วประเทศ เมื่อกองกำลังรัฐบาลเคลื่อนมาถึงเพนซิลเวเนียตรงที่ผู้ก่อเหตุรวมกันอยู่ ผู้ต่อต้านส่วนใหญ่สลายตัวก่อนการปะทะ มีเพียงไม่กี่คนถูกจับ และท้ายที่สุดถูกปล่อยตัวหรือได้รับอภัยโทษทั้งหมด เหตุการณ์นี้จึงจบลง แทบไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ แต่ผลสะเทือนใหญ่หลวงยิ่งกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหลายเท่า เหตุการณ์กบฏวิสกี้อาจฟังดูเป็นเพียงความขัดแย้งเรื่องภาษีในพื้นที่ห่างไกล แต่แท้จริงแล้วมันคือบททดสอบสำคัญแรกของสหรัฐอเมริกา ประเทศที่เพิ่งตั้งไข่ และกำลังพิสูจน์ว่ารัฐบาลกลางมีความชอบธรรม และอำนาจพอจะรักษาความเป็นหนึ่งเดียวของชาติได้หรือไม่ สุดท้ายแม้การลุกฮือจะสลายลงโดยแทบไม่ต้องต่อสู้ แต่สิ่งที่มันทิ้งไว้คือบทเรียนทางการเมือง เศรษฐกิจ และการปกครองที่สหรัฐจะนำไปใช้ต่ออีกหลายทศวรรษ และนี่คือเรื่องราวของ Whiskey Rebellion เหตุการณ์เล็กๆที่เริ่มจากวิสกี้แก้วเดียว แต่จบลงด้วยการกำหนดทิศทางของทั้งประเทศ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมติดตาม Al Society แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้แอลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ